สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะฮะ วันนี้พามารับชมนะฮะ สวนยางเละๆเละเทะๆนะฮะ ต้นใหญ่ๆเนี่ย ยิ่งดีนะฮะเวลาหน้าตายแล้วมันหายได้เนี่ยดูต้นนี้เนี่ยมีดแรกนะครับเนี่ยยังหยดอยู่เลยนะครับ เหนียวหนืดนะฮะ มากรีดตี 3นะครับตัวนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าก็ยังหยดอยู่นะฮะ ช่างศิลป์นะสวนช่างศิลป์นะตัวเนี้ย600ธรรมดานะฮะ ต้นเริ่มเทิมเลยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยดูหน้ายางเขาปิดไวมากนะฮะกรีดปีนี้นะ ก็ถือว่าเขากรีดบางดีนะ ใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไม่ต้องไปกรีดหนานะฮะเพราะว่ามันไม่ได้แห้งเข้าไปนะกรีดแค่มิลเดียวพอเหมือนพี่บังพูดนะฮะข้อดีของการใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ไม่ต้องกินหนามันก็ถึงชั้นน้ำยางนะครับเนี่ย หยดโป๊กๆไปเลย ดูสภาพต้นยางเละเทะนะฮะ เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้เป็นคนงานเก่านะเดี๋ยวก็ปิดนะฮะดูนั้นน่ะ ช่างศิลป์ก็มากินในช่วงนี้ถือว่ากินน้อยนะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องกรีดหนานะ กรีดบางๆมันก็ถึงชั้นน้ำมันก็ออกแล้วนะครับเนี่ยดูเลย ต้นใหญ่ๆเนี่ย แล้วหน้าตายเนี่ยซื้อไปใช้นะครับน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ดูวันนี้ต้นนี้ทดลองนะ โอ้ได้เยอะเลยยังหยดอยู่เลยต้นนี้ทดลองฉีดเหงือกนะ ช่างศิลป์บอกลอง พอเห็นใน YouTube เขาแม้กระทั่งสกยใช่ไหมกยทสิก็ที่กยทไม่รู้ที่จังหวัดไหนนะเห็นในคลิปนะ ให้ทดลองการ ฉีดเหงือกอย่างนี้ว่าสำหรับยาง ที่ข้างล่างมันไม่มีน้ำนะ แต่อันนี้ของเราข้างล่างมันมีน้ำหมดเนี่ยดูไหลข้างล่างมันก็ไหลนะเห็นไหมเห็นไหมไหล ไม่ใช่ไม่มีนะ แต่มันต้นใหญ่นะเราก็อยากได้เยอะช่างศิลป์บอก เนี่ย ต้นใหญ่มากเนี่ยเป็นยางสอยนะเมื่อก่อนอย่าคิดว่าแถวนี้มันจะมีน้ำไม่มีครับ มันมีเพราะการฉีดน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนั่นแหละแล้วก็บำรุงทางดินด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีนี่แหละครับ แค่นี้แหละครับสำคัญที่สุดแต่ การกรีดก็ต้องมีความพยายามนะมันเป็นคลื่นเลยเห็นไหมมันไม่ได้เรียบนะครับ มันเป็นแผลบาดเนี่ยเห็นไหม บางๆด้วยนะฮะ บางๆด้วยนะครับ เนี่ยดูสภาพเลย เป็นยางสอยยางอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวมันก็จะปิดหมดนะฮะฝั่งเนี้ยปิดหมดแน่ไม่ต้องห่วงปีหน้าเนี่ยปิดหมดแน่มันก็จะปูดๆแล้วก็ หาจุดกรีดเอาแหละขอให้มีน้ำช่างศิลป์บอก ไม่ยากแค่นี้สบายๆว่างั้น นี่แหละครับ สุดยอดไหมครับ ต้นใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์ต้นชอบนะซื้อไปใช้เลยครับต้นใหญ่เนี่ยยิ่งได้เปรียบครับ ไอ้พวกยางหน้าตายต้นใหญ่ชอบเป็นใช่ไหม เนี่ยโซนนี้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวก็จะปิดไปเนี่ย หายหมดแล้วครับต้นใหญ่ๆเนี่ย มีดแรกนะครับเนี่ย กับยางที่ทรุดโทรมนะยางของอาจารย์ต้นเนี่ยทรุดโทรมจริงหนักต้นนี้มีผิวดีเลยเนี่ย หาจุดกรีดได้หน่อยนะ คนกรีดคนกรดีอยู่ นี่ตัวนี้ปิดหมดติดเขาจะปูดหมดเลยนะ ปูดหมดเลย ถือว่าปิดไวมาก เนี่ยจะปิดแล้วเห็นไหมตัวแรกมันห่างมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ดูน้ำยางเข้มข้นดีนะครับ เห็นไหม เข้มข้นนะเหนียวหนืดนะครับดูดิ เหนียวติดมือเลย ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ